ให้กำลังใจนะคะผู้ประกอบการแล้วก็ศิลปินนะคะในแต่ละวันด้วยนะคะ
ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวอั้นใหม่มียี่สิบเอ็ดใช่ไหมเรามาก่อนอั้นได้เลยมาสักสิบสองสิบสามก็ได้
เออ มาก่อนหลายวันนิดนึงนะคะ
มาเที่ยวไง
อ๋อ
มาเที่ยวไง
ค่ะ
อ่าวันนี้อั้นมีงานเย็นต่อไหมแม่
นะ
มันคงไม่มีเย็นกว่านี้แล้วเนาะ
อ่า
นี่
รอบนี้น่าจะขึ้นแล้ว
อ่ะ
แม่บอกว่าวันนี้คืออยู่เที่ยวที่พิษณุโลกก่อนนะ
นะ เมื่อกี้คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะ
ใช่ไหมคะ ไอทีมแอดมินอยู่เที่ยวพิษณุโลกต่อใช่ไหมคะ
มีใครอยู่เที่ยวไหม
กลับกลับกลับ
กลับโอ้โห
กลับกับศิลปิน คุณแม่ต้องไป ดูลูกอั้นเนาะ นี่
อ่า
เนี่ยแม่เป็นคนที่แบบ สวยอันนี้ชมจริงๆนะไม่ไม่ไม่ได้หวังทิปอะไรนะแม่นะ
ไม่หวังเลยสักนิดนึง
ไม่หวังทิป
อ่า
อะไรนะ เพราะเข้าใจเลยกันไม่ก็ให้ทิปแค่รอบเดียว
หมด
รู้จักกันครั้งแรกแล้วก็ให้แค่รอบเดียว
ได้แล้ว เคยได้แล้วเหรอคะ
ใช่
ลืมไปแล้วมั้ง
ตอนแรกจำจำได้เลย
นี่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 เออ
สวัสดีค่ะ
นี
แต่จะมีบาง
ถูกใจแม่
่
คนนะให้สองรอบไงคนนี้สองสามรอบ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
อ่า แม่พูดจากยังเอาแหวนไปนี่
อ๋อ กราบขอบพระคุณค่ะ
นี
กราบขอบพระคุณค่ะ
่ แหวนนี้ไม่เอาคืนนะแม่นะอันนี้มั่นไว้หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นแบงค์ห้าร้อยเปลี่ยนที่ไหน
ไอ้นี่นี่แม่แม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่เอาแม่ไม่รู้จัก
ใช่ใช่แบงค์
น้องพร้อม
แม่แล้ว
ห้าร้อยนี่หนูเป็นสีเทาได้ไหมแม่
แล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ใช่ใช่อ๋อ
น้องอาจจะขึ้นไวนะคะ เพราะว่ามาถึงแล้วนะคะ
ชอบจังเลยอะแม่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 มาคุยก่อนแม่มาคุยก่อน
นะแม่มาจากที่ไหน
ท่านผอ
อันนี้
ท่านผอ
แม่ผอหรือแม่แม่มีพวงอะไรมา
เดี๋ยว ผอจริงๆท่านนี้เป็นผอจริงผู้อำนวยการโรงเรียนที่ไม่เหมือนผู้อำนวยการผอโรงเรียนอะไรครับ
คะ
โรงเรียนไรอันไง
ตอนนี้ใช่ไหม
เออ เออก่อนหน้านี้เป็นผอที่ไหน
ผอไรอันคอเรจเหรอ
ที่
ที่ตลาดค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ย้ายตำแหน่งมาที่นี่เลยใช่ไหมรับตำแหน่งกี่ปีแล้วรับตำแหน่งที่นี่
ทำงานนะ
อ๋อไม่ค่อยทำงาน
เนี่ยแกล้งปานกยังจะแกล้งปานก
ท่านผอดูแลส่วนไหนครับเนี่ย
ดูเด้เนี่ย
ส่วนตัวใช่ไหมครับส่วนหัวกับส่วนขาไม่ได้ดูแลเนาะ
อย่าแซวเยอะ
อยากจะอุ้มจังเลยเนี่ยอยากอุ้มกลับบ้าน
อย่าอย่าอย่าแซวเยอะเดี๋ยวแหวนหายเดี๋ยวแหวนหายใจเย็นใจเย็นเออเอออ่ะ
<laughs> อ่ะ
ตอนนี้
เออ
ไงคะ ทีมงานบอกว่ามา
ยังไงครับพี่นุช
มาเถอะมาเถอะ
มาเถอะ
มาเถอะเสียงกรี๊ดออกมาเถอะค่ะ
อ่าอยากยินเสียงกรี๊ดของแฟนคลับครอบครัวไรอันส่งเสียงมาหน่อยเร็ว พร้อมไหมอันจ๋าเร็ว
อันขึ้นแล้วนะแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะคะ
อันจ๋า
เพื่อนๆจะได้รู้นะคะ
ออกมาได้แล้ว
ว่าน้องขึ้นเร็วนะคะ
แม่แม่คิดถึง
ขึ้นไวกลับไวนะจ๊ะวันนี้นะ
เสียงไม่มีเลย
อะไรนะอะไรนะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ลูกจ๋าลูกจ๋าเอาเพลงมา
จ้าลูกจ๋าแม่แม่มาแล้วจ้า
เสียงเสียงเรียกร้องซะขนาดนี้
ค่ะ
อันบอกว่าขอเข้าห้องน้ำแป๊บ
จะแกล้งจะแกล้งปนกอย่างเดียว
ไม่ใช่พร้อมแล้ว นะครับอ่ะขอทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วดีกล้องเขาเตรียมแล้วเตรียมแล้วอ่ะถ้าทุกท่านพร้อมครับขอให้มีความสุขและปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิต
เจอจอข้างหลังอีกแล้ววันนี้ ใส่ต่างหูด้วยวันนี้ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยอะ
ขึ้นเร็วนะแม่แม่มันไม่รู้
อ่านไม่เห็น สวัสดีนะป้าแม่อันคิดถึงอีกแล้ว มามาตามมา พี่หนุ่งหนิง
ตัวมันเล็กอ่ะ
พี่หนุ่งหนิงบอกว่า วันนี้เจอกันพิษโลก
ฟังเสียงผมสินักเลงยา ไกล เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้
สมุด
หลัง เว ที
แม่ตุ๊กเหรอ ตะกร้าหนูอะ เอาสมุด เอาสมุด อยู่นี่ หล่อมาก น่ารักมาก ใส่ต่างหูมา รอแป๊บ
จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม
ไปแล้ว
นาที ฟังเสียงผมสิ นักเลงยา ไกล เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีซ้ายทั้งขวาข้างหน้าข้างบนนะฮะ ชุดอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะฮะ เนี่ย
ตึงเป๊ะ
มันทำเป็นมาเป็นอย่างนั้นนะ
แขนมันม้วนนะ